สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองยาวแก้บนนะคะ ใบที่เห็นใบเล็กสุดนี่จะเป็นหน้า1นิ้วนะคะ หน้า1นิ้ว ดูกันใกล้ๆนะคะทำจากหนังแท้ไม้แท้นะคะ มีสายสะพายมีผ้าเรียบร้อยนะคะ หน้า1นิ้ว ใบถัดมาจะเป็นหน้า1นิ้วครึ่งนะคะ ลงอักขระนะคะ เป็นไม้ขนุนแท้ ใช้หนังแท้นะคะ ใส่กระโปรงเรียบร้อยสวยงามนะคะ มีสายสะพายด้วย ใบถัดไปจะเป็นหน้า1นิ้ว หน้า3นิ้วนะคะ จะใบใหญ่ขึ้นมา ทำจากหนังแท้เหมือนกัน แล้วก็ไม้กลึงทั้งท่อนนะคะ งานโอท็อปของจังหวัดอ่างทอง สนใจติดต่อมาได้นะคะ ดูรอบๆ ความสวยงามนะคะ มีสายสะพาย มีผ้ากลองเรียบร้อย กลองโอท็อปของจังหวัดอ่างทองนะคะ สนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 085-122-4104 นะคะ จากบ้านผู้ผลิตโดยตรงนะคะ บ้านคนทำกลองโดยตรงอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะ จะส่งพัสดุทั่วประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ